ผู้หญิงอยากเห็นแล้วเนี่ยผู้ชายก็พูดหมดแล้วอยากเห็นผู้หญิงบ้าง
พูดพูด
อ่ะกระซิบกระซิบกระซิบ
กระซิบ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 
หอยะหอยะ
แล้วกระซิบกระซิบ โซเฟียเปลี่ยนทรงผมเหรอหรือมัด
โซเฟียกระเป๋าอะไร
ใช่
เงียบด้วย เงียบใส่ด้วย
หูดับ
หูดับ
โซเฟียหูดับ
เรียบร้อยอ่ะชี้ ไม่ให้ปิดหน้าปิดตาไว้เหมือนเดิมแต่คือตาลอยมากอะโซเฟียแบบ
ไม่เป็นอะไรที่เขินมากเลยนะทุกคนยืนลุมชี้ในเนี่ย วันนี้แม่กูเป็นโคตรบ่อยไปไข่แดงเนี่ย
เออได้ยิน
เรียบร้อยมาแล้วโอเค
โอ้โซนสต็อปเลย
พี่ว่าไงนะ
หกแปดสี่
คิดอะไรอยู่
ต้องแบบเช็คในวอล
อะไร
ว่าไงใครถาม ไปถึงก็ไปเปลี่ยน
ใช่ ไม่
มีคนถามหาแอนน่ะ
ตอนแรกอะหนูจะไปเปลี่ยนทรงแต่มันไม่มีทรงที่หนูชอบก็เลย
อ่า
เปลี่ยนสี
อ๋อแล้วมีคนแบบเดินไปทัก ว่าไงครับสวย
วิ่งหนีแล้วจะไม่มีคนมาทักหนูเลย หนูแบบว่าอีเหี้ยนี่โรคจิตแน่เลย
โอ้ย พี่แฟนพูดจริงนะ
ใกล้เขียว
เหมือนด่าพี่อะ
ไอ้เขียวมันนำมาอย่างนี้อ่ะ ตั้งแต่มันเปลี่ยนคอใหม่นี่แม่งพูดทั้งวันไอ้เหี้ยคำนี้
ว่าว่าไงครับ
ไม่คือสีผมผมมันสวยหรือไงวะคนทำเต็มเนี่ย
ไม่ครับสวย
ไม่ได้ต่างกันเลยนี่แม่งก็เต็ม
สวย
โอ้โหเหี้ย
เหี้ยก่อนเหรอ
โอ้ลั่น
มึงอ้วกเถอะ
ครับสวย
แม่ง จะเข้าไปอยู่ในลูกกระเดือกอยู่ละ
เจล่ามาเนี่ย
ว่ามาขอ
ลูกกระเดือกนึกว่าเหล็กกูชาร์ปไอ้เหี้ยแหลมเปียบ
ไปตมข้างล่างนะไปตมข้างล่าง
ใช่ใช่
ตกลงไปข้างล่างนี่นะนี่เตือนนะ
ใช่หรอครับสวย
จริงเหรอครับสวย
สวย
ว่าไงล่ะครับสวย
ไม่ได้แล้วแหละ
ขนลุกอะ
กูแฉะหมดแล้วนะสองข้าง
สวย
หูแฉะหูแฉะหูแฉะ
ไหนแอนลองพูดดิ เอาดิบอกว่าไงครับสุดหล่อ เอาดิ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 ลองดิ ผู้หญิงอยากเห็นแล้วเนี่ยผู้ชายก็พูดหมดแล้วอยากเห็นผู้หญิงบ้าง
พูดพูด
อ่ะกระซิบกระซิบกระซิบ
กระซิบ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 
หอยะหอยะ
แล้วกระซิบกระซิบ
อ่ะจริงอ่ะ
เออกระซิบ
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะเนี่ยเดี๋ยวพี่ท้าให้ดูอะสมมติเป็นผู้หญิงนะ ว่าไงคะสุดหล่อ
ดี
เอาเลยนะขออีกทีดิ
ว่าไงคะ ว่าไงคะสุดหล่อเออต้องไปใกล้ๆ เอ้ยเสียงเสียง
เอาดี
โซเฟียโชว์ดิ
โ
โซเฟียโชว์
ฮะ
โชว์ดิ
ว่าไงคะสุดเหรอ
โอ้โหนี่เป็นไงเป็นไงเอาไปหนึ่งกระเบื้อง
สเต็ปมันสเต็ปไปแล้ว
แหบเกิน
ทำไม่ได้จริงเสียงแหบ
เดี๋ยวดิทำ
เอาเอาแบบใกล้เลยเอาชิดชิดปาก
แบบใกล้ๆ
เอาแบบนี้เลยเหรอ
เออชิดปากเลย
อย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ยแหละ
เราพูดว่าอะไรอ่ะ
ว่าไงคะสุดเหรอ
ไอ้เหี้ย
อะไร
เฮ้ยเอาพูดไม่เป็น
เฮ้ยเนี่ยกระซิบแล้วเนี่ยไม่ได้ยิน
กระซิบแล้วเนี่ยกระซิบแล้วเนี่ยเร็ว
ทำไมต้องมายืน
ไม่พูดลุมนะ
ไม่ได้ก็ต้องฟังเขาพูดกันหมดแล้วเนี่ย
พูดลุมนะด้วยนะ
พูดลุมนะ
พูดลุมนะ
โอ้โหแอนมันโรคจิตว่ะ
ไม่พูดลุมนะ
แม่งแอนโรคจิต แต่ละคนเนี่ย
ไม่ครับสุด
ไอ้เคียนี่ได้ห้าคันเลย
เฮ้ยแม่งเอาอีกแก พี่ไม่รู้เองไปพูดให้เขาได้ยินเองอะ
สงสารแอนน่า
สวยแล้วค่ะสุด
วัยรุ่นพูวิลล่าเฮ้ย
กูไปนะน่ากลัวที่ว่า
วัยรุ่นพูวิลล่า
ๆค่ะสุดสวย
สุดสวย
ไปไหนเอาเอา
ไปเลยครับสุดสวย
โอ้อะไรวะเนี่ย
โคตรโรคจิตเลย วิ่งตาม โอ้โห
ไม่บอกจะต่อยท้อง
ขึ้นมาเป็นแผงเลยขึ้นมาเป็นแผงเลย
สุดสวย
พี่ทำอะไร
แอนน่า
อะไรนะ
สงสารแอนเลย แอนแบบกูเข้าแกงนี้มากูเจออะไรวะ
ดูดูดิ
สวย
พี่แบงค์พี่แบงค์พี่ลองคิดนะแบบวิ่ง
สุดสวยไปหน่อย
วิ่งวิ่งตามกันมาเยอะๆ
ให้เดี๋ยวผมตามบางให้
อย่าไม่ต้อง
เออไปพูดจะได้จบ
กระเสาไหน
โอเค
เออ
เยอะนะ
ทำเสียงก็ทำไม่ได้ซะด้วย
ว่าไงครับสวย
โอ้โหนี่เป็นไงโชว์ไปอีกหนึ่งคน
เสียงกระชากใจ
ใกล้ใกล้ไม้เลยเอาแบบใกล้ไม้มันจะเสียงกระเซาเองเว้ย
เข้าไปอีก
เสียงเสียงเจนายมันหล่อหล่ออยู่แล้วอ่ะ
อืม
ว่าไงครับสวย
มึงนี่โคตรแข็งเลย
ไม่ได้อะเอาผมไม่
เหมือนหุ่นเชิดเลยนะมึงอะ
ไอ้บ้างไงอะโอเคแต่สุดสวยไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่
เออ สุดสวยต้องลากเสียงไว้คำว่าว่าไงมันพูดปกติอยู่แล้ว แต่คำว่าสุดสวยมันแบบ
สวย
ทำเสียงกระเสากระเสาอ่ะมันยากเหี้ย
อ่ะเขียวเขียวต้นนี่เลยอ่ะรถ original เลยนี่คนนี้จัดไปเขียว
เหี้ยอะไรไม่เอา
ไปได้โชว์ดิ original ดิ
ไอ้
มา
แค่แบบ สวัสดีครับสุดสวย
เออเนี่ยเป็นไง เนี่ย original มาเขียว เอ้ยไอ้โจ๊ก ใกล้ไมค์เลยต้องชิดไมค์เลย
มึงเอาไมค์เข้าไปในปากเลยอ่ะเอาไมค์เข้าไปเข้าไปในปากเลย
มันปิดไมค์มันปิดไมค์
ซ้อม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 อีกแล้ว
ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่
อยากฟังเสียงจริงพี่เอล่า
อ่ะนะนะ
เดี๋ยว
อ่าโจ๊กจะมาแล้วอ่ะ
ว่าไงครับสุดสวย
ที่เสียงเสียงไมค์มันแตกอะเคยได้ยินเหมือนกู
ผมว่าใกล้แบบใกล้ยันจัดเลย
ไม่เสียงเสียงไมค์มันแตกเสียงไมค์มันแตกเอาไมค์เอาไมค์
เรื่อง
ลันลันลัน
ลัน
ลัน
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูอะไรอีกวะเดี๋ยว
ไอ้ก่อย
กอลัม
ไอ้ก่อยไอ้ก่อยกอลัมไอ้ก่อยไอ้กอลัมไอ้ก่อยไอ้กอลัม
ไอ้ตึงรูตูดเนี่ยไอ้ตึงรูตูดเนี่ยไม่ได้พูดเลย
กอลัมจัดดิ มากอลัม
ไม่รอดไม่รอดเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวก็โดน
มาโดนอยู่แล้วมาโดนโดนอยู่แล้ว
พี่เอล่ายังไม่ได้ฟังเสียงจริงพี่เอล่าเลย
ไอ้ก่อยเลยอะ
อะ ยังไม่ได้ฟังเสียงจริงพี่เอล่า
ก่อย
ไปแล้ว
ซ้อมซ้อม
ซ้อมซ้อมซ้อมอยู่
ซ้อม
ซ้อมอยู่
ไม่ถูกได้ไม่ซ้อม
นั่นแน่นั่นแน่ล้านล้าน ดื้อดื้อ อ่ะอ่ะ
พร้อมยังอ่ะพร้อมยังอ่ะ
พูดอะไรพูดว่าไง
ไม่พี่แฟงพี่แฟงแต่ว่าถ้าเกิดพูดเสร็จผมอยากได้ยินเสียงจริงๆของแบบพี่แอนล่าได้ไหมได้ไหม
แต่ลักกี้เปิดยังเนี่ย
กูพูดไปแล้วไม่ใช่เหรอไม่ใช่เสียงจริงอ่ะ
ต้องเปิด
ลักกี้เปิดยัง
ต้องเปิดต้องคุยว่าต้องพูดว่าไง
ยังยังไม่
กี้มันเปิดยังเนี่ย
ยัง
ว่าไงครับสวย
อะไรอ่ะพี่ล่าเป็นไรอ่ะพี่ล่าเป็นไร
ไอ้เหี้ยกูไม่ไหววะ
พี่ล่าเป็นไรอ่ะ
แก่แบบหมดอารมณ์อ่ะ
เหมือนคนเฉาไอ้
มันรู้เหรอ
เย้
ไอ้นี่แม่งหนีพี่ บอกแบบไปก่อย
ก่อย
จะพูดเหมือนเมื่อกี้มึงจะพูดเหมือนเมื่อกี้หรือมึงจะพูด ว่างานสุดสวย มีให้มึงเลือกสองแบบเลย
มีให้เลือกด้วย
มีให้เลือกด้วย
โอ้ยแม่งไม่ต่างกันเลย
เอ้ยเอากัดเอากัดเอากัดเข้ามาเอากัด
เอากัดเลย
แล้วไม่เหรอ
กัดกัดจัดจัดจัดโชว์โชว์ก่อนเรื่องที
แก๊งเราแม่งวัฒนธรรมแปลก
อะไร
พี่แบงค์พี่แบงค์
ไปรุ่น boxing ไง
ว่าว่าไงครับสุดสวย
เออเอากัดเอากัดคำนี้คำนี้เอากัดคำนี้
กูพูดจนกูจะเป็นเกย์อยู่แล้วไอ้เหี้ย
เอาเผื่อมีคนชอบ
ครับสุดสวย
โอ้โห อย่างนี้เอาต้องอย่างนี้
ที่เต็มที่
ไอ้ก่อยเอาดิก่อย
มีร้อยให้ร้อย
แล้วมีพันให้เท่าไหร่พี่
ห้าร้อยหมดแล้ว
หมดแล้ว
ไปก่อย
นานไม่รู้ boxing ไหม
คุณก่อยเงียบ
จำไม่ได้
สุดสวยสุดสวยไม่ใช่สุดหล่อเฮ้ย
ก่อยก่อยที่ก่อยก่อยก่อยทำเนียนก่อย
เมื่อกี้เสียงออกัสเมื่อกี้เสียงออกัส
อย่ามาทำเป็นหัวเราะกบเกลื่อนไป
ละไอออกัสกูกูไม่อยู่ใกล้มึงละ
ทำไมออกขาสุดหล่อ
เย้
ไปก่อยโชว์เราโอ้โหเสียงไมค์เรามันกระชากใจอยู่นะ
โอ้
ก่อย
ไม่แล้วแล้วพี่แฟรงค์โกโปรอยู่มัน
ไม่
ปิดเสียงอยู่
ดีนะดี
ดีดี
ดีนะ
เฮ้ยผมผมโดนไหนนี่
ถ้าเติมเข้าได้แล้วผมฝากพิมพ์ลงมาในแชทหน่อยนะ
ได้ครับ
ได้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 
เออครับไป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 แยกย้ายทุกคน
เฮ้ยคุณ
ยัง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 
ปูปูปูคุณปูอยากฟังเสียงไอ้มืดอ่ะอยากฟังเสียงคุณมืดอ่ะ
กลับแล้วไปส่งมาแล้วไปส่งมาแล้ว
ผมแม่งด่ากูคุยด้วยเอ้ไม่เคลียร์
โทษที
ไปไปจัดก่อนจัดก่อนจัดก่อนค่อยค่อยเคลียร์ที่หลัง
ไอ้ปู
ถ้าเซิร์ฟถ้าเซิร์ฟเข้าได้ผมฝากผมฝากลงแชทหน่อยนะ
ใคร
ได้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 เดี๋ยวลงในแชทแก๊ง
ไอ้กอลัมมาต้องให้กอลัมพูดกอลัมยังไม่ได้
ได้ยินไหมเนี่ย
ไปก่อยให้คนน้อยแล้วเร็ว
เอายัง
เอาดิ
อะไรแบบน้ำเหรอ
สวัสดี
น้ำเหรอ
สุดสวย
โอ้ไม่เอาอะไรวะน่าเต็มที่หน่อยเต็มที่หน่อย
ไม่ไม่พูดกูอยาก
มีแรงพูดหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
อ้าวมีล่อมีล่อไปไงอ่ะเต็มที่เลยงี้ต้องเต็มที่แล้ว
สวัสดีครับสุดสวย
โอ้โหบูจัดไอ้ยี่นี่บูจัด
วัฒนธรรมเฮียอะไรวะเนี่ยใครมันช่างเอาเข้ามาเนี่ย
มันต้องอมไม้ด้วย
เหี้ยเลิกนะ
โอ้โห
ครับสุดสวย
โอ้ไม่อะโอ้ไม่อย่างเงี้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ย
ยิ่งน่ากลัวขึ้นทุกวันนี้แม่ง
พี่ขนมปิดไมค์ไปแล้วเหรอหลับไปแล้วมั้ง
ล่าสุดไมค์กูพัง
รับไม่ได้
เดี๋ยวเสียง
เผลอๆไม่ใช่รับไม่ได้หรอกไปนั่งว่าสุดหล่อนั่งซ้อมอยู่เดียว
นั่งสอง
สาวสาว
เราจะสลบไปละทำไมสลบ
มึงกับกูไม่ต่างกันหรอกมันต่างกันที่จุดที่กูยืนว้าวกูปอกมึงได้โดยไม่ต้องคิด มึงจำในชื่อกูไว้ไอ้สัตว์ชื่อกู The Blacklist ไอ้สัตว์